พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Lambretta รถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์คลาสสิกที่หลายคนสอบถามกันเข้ามาว่าขณะนี้นะครับเรื่องราวของ Lambretta ไปถึงไหนหลังจากการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่และเปิดให้จับจองอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo 2018 ปลายปีที่แล้วโดยเปิดตัวอยู่ 2 รุ่นนั่นก็คือ V125 Special วางราคาไว้ 86,900 บาท V200 Special เปิด 99,500 บาท ผลปรากฏว่ายอดจับจองของ Lambretta ในงานครั้งนั้นทำได้ถล่มทลายสูงสุดอันดับที่ 1 ในกลุ่มของสกูตเตอร์คลาสสิกโดยมีตัวเลขที่สูงถึง 1,012 คันขณะที่ Vespa มีตัวเลขการจอง 605 คันก็จะเห็นว่าตัวเลขการจองของ Lambretta นั้นสูงกว่า Vespa เกือบๆ 70% โดยรุ่น V200 Special ที่เปิดราคาไว้ 99,500 บาทนั้นมีสัดส่วนการจองที่สูงกว่า 60-70% เพราะว่าหลายคนมองเรื่องของ CC แล้วระหว่าง 125 และ 200 cc นั้นแตกต่างกันไม่มากก็เลยเทไปที่ตัวเลขของ V200 Special มากกว่าอย่างเห็นได้ชัดกำหนดการส่งมอบของ Lambretta เริ่มต้นขึ้นที่เดือนพฤษภาคม 2562 ที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าส่งไปแล้วนะครับในช่วงแรก 100 คัน ปลายเดือนพฤษภาคมนั้นหมดลงไปอย่างรวดเร็วขณะที่ตัวเลขของเฉลี่ยระหว่างเดือนพฤษภาคมมาถึงเดือนกันยายนในขณะนี้โดยเฉลี่ยแล้วมีตัวเลขเดือนละประมาณ 500 คันทุกคนที่สั่งจองไปแล้วในช่วงงาน Motor Expo ปลายปีที่ผ่านมารับรถกันไปแล้วทุกคนและหลายคนที่เป็นแฟนหน้าใหม่เห็นหลายคนขับขี่แล้วก็ไปซื้อมาตามกันต้องบอกเลยครับว่ากระแสของ Lambretta ในขณะนี้แรงอย่างเหลือเชื่อเมื่อวันก่อนผมมีโอกาสเดินทางไปพูดคุยกับผู้บริหารของ Real Motorsport ผู้จำหน่ายมอเตอร์ไซค์ Kawasaki Triumph รวมถึง Lambretta CF Moto และ Peugeot ก็ปรากฏว่า Lambretta นั้นทำตัวเลขการขายเดือนสิงหาคมเพียงแค่โชว์รูมเดียวนะครับของ Real Motorsport นั้นทำได้สูงถึง 50 คันและเดือนก่อนหน้ากรกฎาคมทำได้ถึง 30 คันด้วยกันเรียกได้ว่าตัวเลข 3 เดือนนะครับมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาคมปรับตัวสูงขึ้นทุกเดือนมีแนวโน้มสูงครับว่า Lambretta จะเป็นคู่แข่งหน้าใหม่ของ Vespa อย่างชัดเจนในปีหน้าจากการสอบถามไปยังโรงงานผู้ผลิตของ Lambretta ในเมืองไทย กำลังการผลิตนั้นหรือกำลังการประกอบทำได้เฉลี่ยแล้วเดือนละประมาณ 500 คัน จนถึงสิ้นปีนี้ประกอบได้ประมาณ 3,000 คัน เพราะฉะนั้นในปีหน้าเฉลี่ยแล้วนะครับของ Lambretta จะมีกำลังการผลิตอยู่ที่ 6,000 คันต่อปี แต่ก็ไม่แน่ครับ ถ้ากระแสมาแรงรถขาดตลาด ทาง Lambretta อาจจะมีการเพิ่มกำลังการประกอบให้สูงขึ้น ในขณะที่มอเตอร์ไซค์รูปแบบอื่นๆนะครับดูเหมือนจะชะลอตัวลดลง แต่ว่ากระแสของสกูตเตอร์คลาสสิกกลับร้อนแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทาง Vespa เองก็ถือว่าทำได้ดี Lambretta เองก็มาแรง แม้แต่ Royal Alloy เองก็ตามนะครับก็เป็นกระแสใหม่ที่ต้องจับตามองกันต่อไป เพราะว่า Royal Alloy นั้นวันนี้ยังคงเงียบๆอยู่ แต่ว่ากระแสก็ใช้ได้ทีเดียว เรื่องราวของสกูตเตอร์คลาสสิกจะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ